อ๋อครับ ร้านสุโก้ย ราเมงนะฮะ Khon kean นะครับหูไปเลย โอ้นี่เขาลวกกันใหญ่เลยครับ
เส้นค่ะ
เส้นนี่ทำจากอะไรฮะแป้งอะไรเอ่ย
แป้งอะไรคุณพลอยคะเส้นนี้ทำจากแป้งอะไรคะ
แป้งไข่แป้งไข่อ่ะ อ๋อแป้งหมี่แป้งไข่ทำจากไข่อ๋อ ต้องลวกนานๆถึงจะนิ่มนะครับ ลวกนานๆนะฮะ
เส้นมันใหญ่มันอร่อยนะคะก็เลย
เราลวกไว้เลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อต้องทำ
ถ่ายอะไรเหรอคะทำรายการอะไรหรือเปล่า
อ๋อ YouTube ครับ YouTube
พี่เจน
YouTube ครับ
ออกโทรทัศน์ได้เรา
ครับ ราเมง
เส้นทุกอย่างทำเองหมดเลย
อ๋อทำเองทั้งหมดเลยครับ
ทำเองหมดเลยทุกอย่างทำเองหมดเลย
347 ค่ะ
เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมากนะฮะเปิดมานานยังครับเนี่ย
ที่นี่2 อาทิตย์จ้ะ
ฮะ
2 อาทิตย์
อ๋อเพิ่งจะมาเปิดกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามีขายที่อื่นมาก่อนไหมไปขายที่อื่นมาไหมอ๋ออุดรอ๋อขายอยู่อุดรนะฮะ นี่ครับเป็นร้านไม่ใหญ่มากนะอยู่ตรงข้ามกับอะไรเอ่ยตรงนี้ ฮักมอนะครับฮักมอ โอ้ยน่ากินมากครับ วันนั้นผมไปกินที่ญี่ปุ่นนะฮะก็ถ้วยหนึ่งประมาณสักรู้สึกว่า400 บาทนะฮะ แล้วก็ไปกินที่ ฟิลิปปินส์นะครับถ้วยละ500นะครับ <laughs> ที่นี่ไม่ทราบถ้วยเท่าไหร่นะฮะ60 บาท เริ่มต้นที่60 บาทนะครับ69 บาทแต่มันเพิ่มนั้นเพิ่มนี้ได้นะอ๋อเพิ่มหมูเพิ่มอะไรได้โอ้ย
ราคาหนึ่ง
น่ากินมากครับ มาดูนะครับว่าสุโก้ยจริงหรือเปล่าฮะสุโก้ยเจแปนนะครับนี่ มีไข่ด้วยนะฮะ โอ้นี่ขนาดร้านเล็กๆนะครับมีคนช่วยตั้ง 5-6 คนนะครับ ไปโอเค ร้านเล็กๆคนช่วยเพียบเลยนะครับ ของเขาของพวกเราเสร็จยัง อันนี้ของใครอู๋นี่ ของเราเหรออ๋อไม่ใช่
กำลังค่ะ พี่โกไปทำนั้นให้หน่อยทำมิโซะให้หน่อย
ชื่อร้านสุโก้ย ราเมงนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ